รูปนี้ครับผมรูปนี้มีความหมายครับ <coughs> รูปนี้เป็นรูปสุดท้ายก่อนที่พวกผมจะออกจาก เจ วาย พี ครับ <laughs> แล้วก็เป็นงานสุดท้ายของพวกผมกับ เจ วาย พี ด้วยนะครับผมซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราแบบเออแบบมันตอนนั้นความรู้สึกมันแปลกมากเลยครับผมแบบหลังจากวันนี้เป็นต้นไป เราแต่ละคนจะแบบไปอยู่อีกค่ายหนึ่งแต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้เซ็นกับใครเลยคือหลังจากวันนั้นเป็นต้นไปผมก็ไม่มีค่ายอะครับผมแล้วผมก็เป็นแบบเป็นฟรีแลนซ์แล้วกันนะผมเป็นฟรีแลนซ์ประมาณสองอาทิตย์แล้วผมก็ไม่ทำงานเลยผมก็อยู่บ้านชิวๆหาเวลาพักผ่อนอย่างเงี้ยครับผมเอ่อรูปนี้ครับมีความหมายมากๆผมว่าตอนนั้นก็แบบเป็นรูปที่แฟนคลับแบบไม่อยากที่จะดู แต่ว่าก็แบบเป็นรูปที่แบบทำให้แฟนคลับเขาแบบเอ่อสบายใจขึ้นหน่อยว่าแบบ ก็อตเซเว่นเรายังอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับแม่ครับผมรูปนี้ เอ็น บี เอ Halftime Show นะครับผมอ๋อตื่นเต้นมากๆครับ ไม่มีแฟนคลับเลยครับตรงนั้น มีแต่แฟนคลับบาสครับผมแล้ว คือมันเป็นเวทีที่มันเป็นโชว์ที่แบบผมต้อง prove ตัวเองให้อ่าทางทีม Golden State Warriors แฟน Dub Nation Dub Nation ของเขาดูครับผมเพราะว่าเอ่อตอนแรกที่เขาประกาศผมเป็น Ambassador เนี่ยแฟนบาสเขาแบบไม่เหมือนเขาแบบอันนี้มันใครแล้วแบบเอา K-pop แบบมาเป็น Ambassador แบบมันเกี่ยวอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่าพอหลังจากโชว์นี้เสร็จปุ๊บครับเอ่อโชคดีครับที่หลาย ๆ คนเขาก็ยอมรับแล้วเขาไม่ด่าผมอีกเลยครับผมเยี่ยม <laughs> ครับต่อไปนะครับอ๋อ tattoo ใหม่ล่าสุดครับผม อันนี้เอ่อจำชื่อ artist ไม่ได้ครับ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ผมสักที่ไทยครับผม แล้วสักที่โรงแรมครับตอนนั้น <coughs> สักกับพี่มาครับผม <laughs> อ๋ออันนี้ก็คือเนี่ยครับโลโก้หลักของผมเนี่ยครับผม แต่ว่าถ้าเกิดดูตอนนี้อันนี้มันเป็นแนวตั้งครับผม ถ้าเอามาเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยครับผม มันคือเป็นตัว B สองตัวมาชนกันอย่างเงี้ยครับผม บี บี ครับเข้าใจอ๋ออันนี้หาผมเจอไหมครับ อ่าใช่ครับ